นี่พี่น้องเบิ่งแน่จ้าสดๆจากต้นเลยนี่ นี่แต่หน่วยงามๆเห็นไหม โอ้
โอ้โฮ
ย หน่วยนี้ดูบัดนี้ หน่วยนี้ ได้ยัง หน่วยนี้ก็ได้แล้ว โอ
โอ้โฮ
้
ป๊าด
สองหน่วยสองหน่วย สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าค่ะแพรวพราวสาวอีสานมาแล้วเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนาค่ะแดดก็กำลังเริ่มออกพี่น้องกำลังอากาศพอดีค่ะ หนาวก็กำลังมาเยือนเนาะคุณเขาตั้ง ห่วงแล้วนี่งามแล้วใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บฝรั่งค่ะ เก็บฝรั่งกิมจูพุ้นละทางพี่สาวใจดีนะคะพี่แมวทางโคราชพุ้นละเนาะเพิ่นอุดหนุนฝรั่งพ่อมาอีกแล้วนะคะประมาณ50โลค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะก่อนอื่นก็ ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนำกันแล้วกันที่เป็นกำลังแรงใจก็ฝากคลิปกินนะคะแล้วก็คลิปนี่ละบ้านๆของเฮานี่ละพี่น้องฝากไว้นำแน่กันแล้วกันค่ะเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนเนาะก็ยังเมตตาเอ็นดูเฮาคือเก่านะคะ ไปดา พี่น้องฝรั่งรอบนี้งามงามจ้า สวยงามอีหลี หน่วยงามเฮาส่งนี่เฮาสิบ่แกะกระดาษเด้อพี่น้องเพื่อที่ว่าเวลาส่งไปเนี่ยมันจะฝรั่งมันจะบ่เหี่ยวจ้ะ ฝรั่งสวยงามเลยจ้ะ พู้นน่ะพี่น้อง งามงามจ้ะพู้นน่ะ สีฝรั่งก็สวยจ้ะ เนื้องามเดี๋ยวสิฉีกให้เบิ่ง พู้นน่ะก้นสวย นี่จ้ะผิวเขาสวยสวยนี่ สวยงามมาก มื้อนี้เราก็สิเก็บจัก50โลพุ่นละค่ะ ห่อไว้คือเก่า มา ลงมือกันเลย โอ้ ลูกใดที่มันมีตำหนิเราก็จะไปเฮ็ดฝรั่งแช่บ๊วยค่ะพี่น้อง ลูกมีตำหนิเราจะไปเฮ็ดฝรั่งแช่บ๊วยได้เลย อันนี้มาเก็บขาพ่อเดี๋ยวพ่อแล้วก็ลงมา กินข้าวไปยามมองหัวตะมาพี่น้อง อยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินดิ มีปูมีปลาให้กินเด้อค่ะ เก็บสดๆเลย นี่ก็ผิวสวยมากเลยนะ ดูนะ งามงาม ผู้ใดมาซื้อก็สะอ่อนยังว่าถ้าเจ้าเห็นมันงาม ท่านได้อาบน้ำได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ตื่นขึ้นมาแปรงฟันแล้วก็มาเก็บบักฝรั่งโลด <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งลูกนะ เขาเลือกเก็บหน่วยแบบนี้แหละเบิ่งก้นเขาสิตึง เบิ่งหัวนำเด้อจ้ะถ้าหัวเขียวนี่ตลาดเขาบ่ค่อยต้องการเด้ค่ะ หัวเขาก็จะสมบูรณ์คือให้มัน พอดีกันนะจ๊ะคันหัวเขียวหลายเขาก็บ่มักอันนี้พอดี อันนี้พอดีกินเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่ากระดาษมันขาดจังเสียแดดมันถืกมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องมันก็เป็นตำหนิแล้วจ้ะเขาก็จะไปเฮ็ดฝรั่งแช่บ๊วยแต่ว่าลูกนี่นะได้ช่วงนี้นะไก่มันมารบกวนฝรั่งพ่อ ขาดทุนไปหลายนำไก่นี่พี่น้องเอ้ย เอาหลายก็บ่ได้มันไกลกัน <laughs> เนี่ยมันบ่เสียดายนี่ ต้นหนึ่งบ่แม่นได้น้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่งได้หลายเติบจ้ะ อันนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง หน่วยครูมันสิได้บ่นี่หน่วยครูก็ยังบ่ได้เลย อันนี้เขาเก็บหน่วยเดียว สวยงาม
โอ้
หน่วยใหญ่พร้อม
งาม
รอบเมื่อกี้นี่เก็บส่งให้ FC กะหน่วยงามคือกันจ้ะมีแต่หน่วยตึงๆงามๆเลย
โอ้
ปาดคุณน่ะ โอ้โหมันตึงแท้ ตึงขนาดตึงขนาด หาขวนบ่พอ โอ้ คุณน่ะ
โอ้ยงามคัก
หน่วยครู
สุดยอด ป๊าด
สะออนหน่วยบักสีดาเจ้าของพี่น้อง โอ้โห ได้หมดเลย ขนาดเก็บเกือบทุกมื้อนะ เก็บเกือบทุกมื้อเพราะว่ามีคนสั่งทุกมื้อจ้ะ นำบ้านแน่ลางเทื่อมื้อวานนี่ FC ทางขอนแก่น เพิ่นก็มาอุดหนุนจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาบ้านลูกไผ่เพิ่น เพิ่นก็เลยแวะมา อุ้ย สวยสวยสวย นี่ยังน้อยอยู่ นะ ให้เบิ่งผิว งามบ่จ้า สวยมาก จะบอกได้เลยว่าซื้อฝรั่งของเฮานี่คุ้มค่า เพราะว่าฝรั่งบ่ได้ฉีดยานะคะพี่น้อง ปลอดสารพิษจ้า อุ้ย งามงามจบจบ พี่น้อง
อ๋อ
ให้เบิ่งสดๆจากต้นเลยจ้ะ หน่วยงามคุณนะ เบิ่งผิวเขาเนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆเลยน้องดา นี่เบิ่งผิวของฝรั่งใกล้ๆเลย ลูกต่อลูกไปเลยจ้ะ อันนี้ฝรั่งปลอดสารพิษเด้อจ้ะ ผิวเขานี่คือมันบ่ได้ฉีดยา มันอาจสิบ่งามหลาย แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคเด้พุ่นน่ะ เนาะ งาม มาเก็บกันเลยพี่น้อง แต่สะอ่อนแห้งจ้ะ ติโถ รอบนี้สิบอกว่าแจ่มเลย <laughs>
มีแต่ลูกงามๆ
มีแต่ลูกสวยๆอ่ะ นี่ ตรงนี้พี่น้อง
แบบนี้ก็เป็นตาซื้อเดะเนาะ
งามแห้งจ้า แบบนี้อ่ะเป็นตาซื้อ พี่น้องก็ได้กินฝรั่งปลอดสารพิษพร้อมจ้า สวยงามมาก คุณ
โอ้ย
งามบ่
งาม
เนาะ หน่วยเต็มมือรุ่นพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่ๆ
เต็มองค์มือเลยจ้ะ โอ้
ป๊าด
คุณนะ ผิวสวยสวย
มาเบิ่งลูกนี้จ้าว่ามันสิสุกบ่ ปะติโธ
โอ้ ก้น
เบิ่งหัวมัน
ได้แล้ว
หัวก็สุกแล้ว
หัวใส สุกแล้วจ้ะ
มันคือลูกใหญ่แท้ตาเอาอิหยังใส่
ธรรมดา ปุ๋ย ฝุ่น ขี้งัว
แรงมันสิไปซื้อขี้งัวมันใส่จะ4-6 สอบอยู่
ขนาดบ่ได้ฉีดยาเด้เนี่ย คันฉีดยานี่หน่วยงามกว่านี้ แต่ว่าเราเอาให้มันปลอดสารพิษ
แบบธรรมชาติเนาะ
สำบายใจกับ สำบายใจผู้กินนำนี่
ประตูน้ำค่ายนี่ละว่าเรา
คุณน่ะ หน่วยนี่ดูพี่น้องสองหน่วย ตัดรถพอ ตัวหน่วยใหญ่ๆหน่วยนี้ก็ได้แล้วบ่ ตัดไหม
อันนี้ยังเขียวอยู่
มันยังเขียว
ลูกใหญ่ปานนี้ยังเขียวอยู่นะ
พูดนะเห็นบ่มันยังเขียวยังเก็บบ่ได้เฮาก็ห่อไว้อีก
ยังบ่ได้แม่นบ่ อ๋อ
น่าจะอีก 2-3 มื้อก็เก็บได้แล้ว
เก็บไว้ ป๊าด โอ้ยมันแฝดหวะหรือว่ามันอยู่นำกัน
หน่วยแฝด มันอยู่นำกัน มันอยู่พวงเดียวกัน เอาออกหน่วยใดหน่วยหนึ่งก็บ่ได้
โอ้โฮ
ต้องเอาออกแพ็คคู่
โอ้มันอยู่ง่าเดียวเนาะโอ้ ป๊าดทิโธ่บ่ต้องเอาออกเด้อนี่สิงาม
งาม โอ้
โอ้โฮ
ย เบิ่งหน่วยนี้ดูบัดนี้ หน่วยนี้ ได้ยัง หน่วยนี้ก็ได้แล้ว โอ
โอ้โฮ
้ สองหน่วยสองหน่วย อือหือ หน่วยน่ะ
โอ้โฮ
ใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่ใหญ่
อุ้ย
อื้อฮือลองดู
มัน สองหน่วย
ป๊า
งาม
ด
แจ่มๆ อู้
โอ
หน่วย้นี่ก็งาม
มันคือไม่งามไป
สุกดีดี ป๊าด โอ้เนื้อ
นี่ ให้เบิ่งผิว
ขาว
ขาวงาม
ป๊าด
ละมุนดีเนาะ
ตาแซ่บเนาะ
เดี๋ยวจะไปพ้อกันข้างบนค่ะพี่น้องไปเลือกฝรั่งอีกที่หนึ่งว่ามันมีหน่วยอันใดที่บ่งามเขาก็จะบ่ส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ พี่น้องเก็บไฮ่เดียวได้ประมาณ50-60 โลจ้ะ วันนี้เราก็จะขึ้นเมื่อละ ขึ้นเมื่อเลือกเอ้ยเฮียเฮีย ไปรถเดี๋ยวจะเอาดอก
น่าจะได้ได้อยู่ดอก เอากระดาษห่อนี่เด้อมันหล่น
โอ้ยอ่อนไรพี่น้องเอ้ย มาเลือกกันบัดนี้พี่น้อง
แต่หน่วยงาม
เลือกหน่วยงามๆจ้ะอันนี้20
ตาใหญ่
โลแล้วเนาะ
20
หอม สะอ้อนแต่สะอ้อนยังไง หน่วยที่มีตำหนิเราก็จะบ่เอาเด้อพี่น้อง อันนี้บ่เป็นหยังมันเป็นซื่อ หน่วยงามคือเก่ากินได้คือเก่าจ้ะ
กระดาษห่อ
กระดาษห่อ ที่เอากระดาษห่อเพื่อความสดพี่น้อง เพราะว่าเขาส่งไปแล้วมันสิหลายมื้อจั่งซี้นะคะ
เบิ่งมันได้จะขีดจ้ะ ได้ครึ่งโล
ปาดหน่วยได้ครึ่งโลมึงดูใช้พอมึงด้วยล่ะ
5 ขีด
<laughs> หน่วยนี่ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ รุ่น2หน่วยโล3หน่วยโล มื้อนี้เอื้อยแล้วบอกว่ามีหอใดเอาเมื่อแต่สั่น50 60โลพุ่นละเนาะ <laughs> พี่น้องอยากได้กะลองแอดไลน์มาเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพิมพ์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์จ้ะ ขายกิโลละ35 บาทจ้ะ
เป็นตากินหลายเลยนี่
งามแซ่บ
มันเป็นแบบงาม
กรอบ เดี๋ยวเด้อเก็บหน่วยน้อยๆมาอันนี้บ่ได้ห่อ นี่ กรอบดีขนาดได้หน่วยน้อยๆนี่แซ่บ อันนี้เขาเก็บแค่ไฮ่เดียวพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเขาสิได้จักโลมื้อนี้ เมื่อวานทยอยเก็บให้เทิงพอแล้วเก็บไปส่ง บางคนมันก็โทรมาเอาเทื่อละ3 โลจั่งซี้นะคะบางคนก็มารับฮอดบ้าน ผู้ใดสะดวกมาบ้านก็ได้เด้จ้ะ มาเก็บเอาอยู่สวนก็ได้ นี่ทางนี้ก็20 โล อันนี้สั่งเพื่อเข่งแล้วเด้อพี่น้อง สองเข่งนี่ก็40 โลจ้ะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนั้นดูพอเอาอันนั้นมา กระตาเครื่องโล เป็น40 โลแล้วเนาะ40อันเท่าใดนะ
13
13
เดี๋ยว
13
เอาใส่10ใส่มันเต็มด้วย
13
อันนี้14
53 โล
เป็น14 โลครึ่ง
14 ครึ่ง ใส่14โลครึ่ง14ครึ่งโล ลูกน้อยๆ 74 โล
14 โลเป็น
เป็น 54 อีก
54 โล
6 โล
อีก 6 โลเป็น60 โล
7 โลเหรอ
ได้บ่
ได้ 7 โลแล้ว
7 โล
ได้ 7 โลบ่ ตืมไป ที่เหลือก็ตืมเข้าไปเลย
คือรีบอ่ะ8 โลแล้วเด้ นั่น
เอาพี่น้องมื้อนี้รวมกับกระตานี่ก็สิประมาณ70 โลจ้ะคิดว่า เพราะว่าอันนี้ก็60 กว่า60 กว่าโลนี่อยู่นี่สี่กระตาก็สิส่งไปทางโคราชนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปให้พี่ให้น้องกินจ้า เอาสำหรับคลิปนี้มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ พี่น้องฝากคลิปกินไว้นำแล้วก็คลิปจังสิละไปให้ไปหน้าไปจังสิละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีค่ะ